สวัสดีครับทุกคนผมไอไข่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเป็นคลิปเล่นเกมใช่ไหมเราช่องเราเป็นคลิปคนเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ผมเป็นคนใต้เกิดมาจากใต้แล้วก็ <laughs> ผมอยากจะปกป้องศักดิ์ศรีของความเป็นคนใต้นะทุกคน ซึ่งเท่าที่ทุกคนรู้อ่ะก็คือช่วงนี้มันมีเกี่ยวกับเหตุการณ์มหาอุทกภัยใช่ไหมที่เกิดทั่วทั้งภาคใต้ ซึ่งจริง ๆ เหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้เกิดแค่ที่ภาคใต้นะมันก็เคยเกิดกับที่อื่นๆมาแล้ว แต่ว่าภาคใต้เนี่ยดูจะมีดราม่าเยอะสุดนะ แต่ก่อนที่เราจะไปแก้ต่างให้กับคนใต้ด้วยกันเองเนี่ย เราจะพาไปดูกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงได้รุมรังแกคนใต้กันขนาดนี้ทำไมทุกคนถึงต้องเหมารวมคนภาคใต้ว่าเป็นคนเลวทำไมทุกคนต้องด่าคนภาคใต้ว่านิสัยแบบนี้ไป 90% แล้วทำไมต้องเกิดคำว่าคนใต้อธิบายที <laughs> ขึ้นมานะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของภาคใต้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนลองไปดูน้ำท่วมของที่อื่นๆก่อนนะ เช่น ที่อยุธยากับภาคเหนือนะทุกคน ก็เหมือนที่เรากำลังดูอยู่เลยครับ ก็คือ 3 เดือนแล้วน้ำยังไม่ลดเลย ซึ่งเขาได้โพสต์คลิปนี้ไปเมื่อ 1 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ดูน้ำขึ้นสูงมาอยู่เหมือนกันก็คงลำบากกับการใช้ชีวิตแหละ แต่ว่าถ้าที่ผมดูหลาย ๆ คลิปเนี่ยลองพิมพ์ตามผมก็ได้เลยใน TikTok มันส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาโพสต์อยู่แล้วนะ ไม่ใช่แบบว่าจะมีดราม่าแบบเอ้ยมึงหาข้อมูลอะไรมึงหามาจาก TikTok แต่ว่าไม่ใช่นะครับทุกคนก็เราต้องเข้าใจด้วยว่า TikTok คือเป็นศูนย์รวมสิ่งที่แบบคนพื้นที่เขาโพสต์กันได้เนี่ยทุกคนดูดิเหมือนคนเนี้ยยังพายเรือข้ามฟากตรงพื้นที่ตรงนี้อาจจะเคยเป็นถนนมาก่อนก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นบ่อน้ำไปหมดแล้วทุกคนดูดิทุกคนเห็นปะน้ำท่วมโหดเหมือนกันนะดูความแบบไหลของน้ำอ่ะความที่มันน้ำมันหลากอ่ะทุกคนใน TikTok เท่าที่ผมดูอ่ะผมยังไม่เจอคลิปคนอยุธยาเขามีปัญหานะเขาก็ เหมือนกับ ใช้ชีวิตตามทั่วไปอ่ะใช้ชีวิตด้วยความลำบากนะก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนอยุธยา ตัดภาพมาดูที่ภาคเหนือแล้วครับ ทุกคนดูดิ <laughs> ชิลจัดโอ้นี่น้ำท่วมจริงวะเนี่ยลูกพี่เขาแบบโอ้ my god ชิลพี่ลูกพี่ชิลโคตรดูดิคนเหนือเขาไม่ค่อยเครียดอะไรเนาะก็นี่แหละครับภาคเหนือซึ่งถามว่าต่างจากอยุธยามั้งไงผมรู้สึกว่าคนเหนือเขาจะออกชิลๆมากกว่านะกับน้ำท่วมอ่ะเหมือนเขาแบบชีวิตไม่ค่อยเครียดอ่ะนะซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีแหละเพราะว่า ในสถานการณ์แบบนี้กำลังใจคือสิ่งสำคัญนะทุกคนเรามาตัดภาพไปดูที่ภาคใต้ของเรากันดีกว่าเดี๋ยวผมขอฟังแป๊บนะทุกคนว่าลุงเขาพูดอะไรก็คือเท่าที่ผมฟังนะผมก็ฟังไม่ชัดเหมือนกันเพราะว่าเสียงคุณภาพมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องยอมรับว่าผมก็ เป็นคนใต้รุ่นใหม่ก็อาจจะฟังใต้แบบ 100% ได้ไม่ครบนะทุกคนก็ผมจะขอพูดอย่างนี้กันเหมือนลุงเขาบ่นประมาณว่าทีมกู้ภัยอ่ะไปช่วยแต่คนด้านในแต่ว่าไม่มาช่วยคนแบบหน้าปากซอยด้านนอกแบบพวกเขาเลยลุงก็เลยหัวร้อนแล้วก็ด่ากราดว่าพวกมึงไปเลยก็ไม่ต้องมาช่วยกูไม่ต้องมาสนใจกูกูอยู่ได้กูทำเองได้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือ ก็ลุงหัวร้อนนั่นแหละที่กู้ภัยเขาแบบก็ช่วยไม่ทันแต่ว่าเราต้องอธิบายอย่างนี้นะว่าสถานการณ์แบบนี้กู้ภัยเขาพยายามช่วยสุดๆจริงนะแล้วเขาอาจจะพยายามช่วยเคสที่แบบว่าเคสที่มันฉุกเฉินจริงๆอ่ะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเรามัวแต่ช่วยคนแบบไม่มีลำดับแผนงานอ่ะไม่มีลำดับความสำคัญอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดคนเสียชีวิตขึ้นได้นะทุกคน
เออจริงเต็มใจมาช่วยไหม
ผมจะบอกว่าบางคนเขาก็แบบด่ากู้ภัยที่ขับเจ็ตสกีมานะเพราะว่ากลัวแค่ว่ากระจกบ้านตัวเองจะแตกเพราะว่าเจ็ตสกีขับผ่านซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันผมคิดว่ามันค่อนข้างเห็นแก่ตัวไปไหมอ่ะคือแบบห่วงทรัพย์สินตัวเองแต่ว่าคือไม่ห่วงชีวิตคนอื่นไม่ว่าแต่ว่าไม่ห่วงชีวิตตัวเองด้วยอ่ะคือจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าทรัพย์สินกูต้องอย่าพังอ่ะผมรู้สึกว่าแบบนี้มันค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะทุกคนน้ำมาก็ด่าน้ำลดก็ด่าคือคนใต้ กูก็คนใต้ได้หว่าแล้วกูจะร่วมกันด่าคนใต้ทำไมวะเนี่ยเอ้ย และในดราม่าครั้งนี้เนี่ยมันก็มีอะไรที่มันร้ายแรงยิ่งกว่าการด่ากู้ภัยที่เขาเข้ามาช่วยเหลือนะ มึงทำไปเพื่ออะไรก่อน ต้องเข้าใจนะว่ากูรู้ว่ามึงมีปืนอ่ะคนใต้ส่วนใหญ่แบบ80% 90% คือมีปืนพกทุกบ้านอยู่แล้วแต่ว่าเข้ามาช่วยไหมอ่ะเราไม่จำเป็นต้องยิงปืนไล่เขาเปล่าคือไม่พอใจแค่ด่าก็ว่าหนักเลยนะแม่งนี่ยิงปืนไล่อ่ะทุกคนคือมัน แล้วดูดิไอ้นี่เห็นไหมกรทิพย์หน่อสุวรรณเนี่ยไม่เซ็นเซอร์ด้วยไอ้เหี้ยใครจะไปทัวร์ลงก็ทัวร์ลงแต่ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้วแหละว่าคนนี้เป็นใครนะ เนี่ยกูเป็นคนจัด3นัดเองค่ะขับเจ็ตสกีมาทำหาอะไรกระจกบ้านกูจะแตกข้าวกูมีเด็กไม่ต้องมาคือไม่เห็นแก่ตัวชิบหายอ่ะผมบอกเลยว่าอีหานี่ไม่เห็นแก่ตัวชิบหายอ่ะคือมึงมีข้าวแดกก็เรื่องของมึงแต่คนอื่นไม่มีไงคนอื่นเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วมึงมาเห็นแก่ตัวกับมึงคนแบบนี้คนเดียวมันใช่เรื่องเหรอถ้าดูจากเม้นใน TikTok ก็ฟังหูไว้หูนะครับอ่านกันเองนะผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่า ผมลองไป search ใน Facebook แล้วตอนนี้เขาก็ล็อกโปรไฟล์หนีไปแล้วนะเผลอๆลบบัญชีทิ้งไปแล้วละมั้ง ก็ฟังหูไว้หูนะดูผ่านๆเอาไปคิดวิเคราะห์กันเอาเองว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เนี่ยเพราะว่ามันมีคนทำตัวแบบเนี้ยทุกคนดูดิ อันนี้เขาก็พูดภาษาพูดแบบภาคกลางอยู่นะภาษาภาคกลางอยู่นะก็ น่าจะฟังกันออกแหละเพราะว่ามันมีคนที่ทำตัวแบบเนี้ยคนภาคอื่นก็เลยเหมารวมภาคใต้เว้ยแล้วทุกคนว่าตอนที่น้ำขึ้นหนักแล้วใช่ปะ ทุกคนมาดูตอนน้ำลดนะตอนน้ำลด โอ้โห เกลี้ยงบ้านผมก็เรียกว่าเกลี้ยงแผวมันแมวเลีย ทุกคนดูดิโอ้โหกำลังจ้วงเลยกำลังหยิบยับเลยโอ้โอ้ย โอ้ยพี่พอเหอะพี่ผมอายผมอายพี่ผมอาย ก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับเกลี้ยงเลยอ่ะแบบโอ้โหคือพอน้ำท่วมอ่ะมันก็จะมีเหตุการณ์แบบด่ากู้ภัย ต้องก็เข้าใจแหละตอนน้ำท่วมว่าแบบที่ด่ากู้ภัยมันมีทั้งเรื่องอะไรหลายอย่างแล้วก็ความเครียดความอะไรด้วยแต่ผมไม่เข้าใจน้ำลดมึงจะขโมยของกันทำไมวะหิวก็แบบศูนย์พักพิงเขามีข้าวแจกแบบคนที่เขามาช่วยเขาก็แจกข้าวเฉยเราไม่เห็นจำเป็นต้องขโมยของเลยผมก็ไม่เข้าใจคนที่นั่นจริงๆนะครับทุกคนผมเป็นคนใต้ด้วยกันผมยังไม่เข้าใจเลยว่าคนที่แบบคนหาดใหญ่คนสงขลาตรงนั้นเขาทำไปทำไมอ่ะแต่ผมก็เข้าใจแล้วว่ามันเหมารวมไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่ทุกคนอ่ะแล้วทุกคนดูเป็นนี้คนใต้อธิบายทีกูคนอีสานได้พักแล้ว <laughs> โอเคลูกพี่เดี๋ยวมันน่าจะมีคนใต้อธิบายในเม็ดแหละแต่ผม no hell no ไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นสงครามดราม่าคอมเมนต์นะทุกคนก็เท่าที่ผมพาไปดูอ่ะมันก็มีพวกเนี่ยมันก็มีพวกแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมานะซึ่งถามว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นจุดดราม่าให้มันหนักขนาดนี้ก็คือผมต้องยอมรับจริงๆนะว่าน้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้อ่ะคนภาคอื่นอ่ะเขารวมใจมาช่วยเขาเห็นว่าภาคใต้แบบมีน้ำท่วมหนักแล้วก็แบบอยากจะส่งอะไรส่งความช่วยเหลือรวมใจอะไรกันมาช่วยแต่ว่าความช่วยเหลือจากมือภาคประชาชนอ่ะมันมาถึงช้าอยู่แล้วนะทุกคนมันไม่เท่ากับภาครัฐซึ่งด้วยความที่มันมาถึงช้าแล้วก็มันอาจจะ ช่วยได้ไม่ครอบคลุมเท่าที่แบบว่าเท่าที่ควรจะเป็นมันก็เลยทำให้เกิดแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้ให้ชาวบ้านเขาด่ากราดกันแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนใต้โดนด่ากันแบบนี้นะทุกคนซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่าภาครัฐควรจะจัดการอะไรให้มันดีกว่านี้คือเท่าที่ผมเคยเห็นนะเหมือนกับว่าน้ำท่วมใหญ่ที่สงขลามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกนะทุกคนมันเกิดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเหมือนกับภาครัฐเขาไม่ได้จัดการแบบไม่ได้ป้องกันอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ได้หาวิธีจัดการอะไรเพิ่มเติมทำให้มันแบบว่าน้ำมันก็ท่วมกลับมาซ้ำสองและรอบนี้มันก็หนักสุดในรอบ 10-20 ปีเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะถามว่าเราควรจะโทษใครมากที่สุดต้องโทษไอ้คนนี้เลยครับทุกคน <laughs> ผมจำได้คนนี้มีคลิปอยู่มาบอกว่าอะไรนะมาบอกว่า ผมเอาอยู่ครับน้ำท่วมภาคใต้เอาอยู่ครับผมอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอข้อจริงพอน้ำท่วมหนักแม่งตัวเองหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วก็หายหัวไปเลยนะปล่อยให้ชาวบ้านระทมทุกข์กันส่วนตัวเองค่อยแบบกลับมาเอาหน้าสร้างภาพนั่งเรือมาทำเป็นทรงมาทำทรงเป็นแบบช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนน้ำลดซึ่งผมบอกตรงๆว่าแม่งโคตรน่าเกลียดว่ะถ้าแบบคนสงขลาคนหาดใหญ่เห็นไอ้คนนี้แล้วยังจะเลือกมันเข้ามาเป็นอีกนะผมบอกเลยว่าพวกคุณแม่งโคตรโง่อะถ้ารู้แล้วว่าคนที่พวกคุณเลือกมันไม่ดีแบบไหนก็อย่าเอามันกลับมาอีกนะทุกคน ให้ลงชื่อถอดมันออกจากตำแหน่งเลยก็ได้ก็ดีนะผมว่าคนแบบนี้มันไม่สมควรจะมีที่ยืนอ่ะคือแบบผมว่า แค่ไม่รับผิดชอบไม่พอแล้วมาทำตัวเอาหน้าอีกดิมันโคตรจะน่าเกลียดอะทุกคนมันน่าเกลียดเกินไปนะสำหรับผมอะแล้วคือแบบ รอบนี้มันหนักจริงๆนะที่หาดใหญ่อะเพราะว่าน้ำท่วมสูงมากนะทุกคนแบบซึ่งยอดคนตายตอนนี้มันอยู่ประมาณหลักร้อยคนเลยนะแต่ว่ารัฐบาลก็พยายามจะปิดข่าวแหละเพราะว่าไม่อยากจะให้คะแนนความนิยมสูญเสียแล้วมันก็เลยปิดข่าวยอดผู้เสียชีวิตนะทุกคนซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน่าหดหู่นะซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่มันจะมีคนตายแล้วพวกน้ำท่วมแบบ 4-5 เมตรเลยทุกคนน้ำท่วม 4-5 เมตรนะบ้าน2ชั้นยังโดนมิดหลังคาบางทีอะแบบคือมันก็หนักจริงแหละ แล้วด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดการที่แบบว่ากระแสต่อต้านคนใต้นะทุกคนมันจะเกิดกระแสแบบว่าเหมารวมคนใต้แบบด่าคนใต้ทั้งภาคอะไรเงี้ยแบบ คนใต้ก็เป็นแบบนี้กันซะหมดอะเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูคอมเมนต์ที่หาได้พบทั่วไปใน TikTok ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าอับอายอะในฐานะคนใต้คนหนึ่งผมรู้สึกอับอายมากอะที่แบบว่าคนภาคอื่นเข้ามาด่าเหมารวมภาคเราทั้งที่คนชั่วมันมีแค่ กระจุกเดียวอะเนี่ยเหมือนคอมเมนต์นี้ภาคอื่นๆน้ำท่วมเขาไม่ทำกันผมเข้าใจนะว่ามันเป็น fact check อะเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูอะก็ภาคอื่นเขาไม่ทำอะไรแบบนี้กันจริงๆนะแต่ว่าคุณจะมาเหมารวมทั้งภาคไม่ได้เพราะว่าเหมือนผมอะผมเป็นคนใต้อยู่สุราษฎร์ธานีอะกูโดนด่าเหมารวมไปเฉยเพราะว่าอะไรไม่รู้เพราะว่าแค่แบบคนตรงนั้นเขาทำตัวไม่ดีกันอะผมเป็นคนสุราษฎร์ผมต้องมารับกับสิ่งที่พวกเขาได้ทำตัวไม่ดีเหรอผมว่ามันไม่ใช่อะตอนที่แบบกระแสล้อเลียนคนอีสานก็คนอีสานก็ไม่พอใจใช่ไหมล่ะแต่พอมาตอนนี้คนใต้ก็ไม่พอใจเหมือนกันแหละก็เป็นการส่งไม้ต่อที่ใช้ได้อยู่เป็นทุกที่แหละครับอย่าว่าแต่คนใต้เลยไม่ครับเป็นแต่ภาคใต้ภาคใต้อะไรก่อนพี่เป็นแค่ตรงนั้นอะตรงเขตสงขลาหาดใหญ่อะพวกพี่อย่าเบาลงผมได้ไหมผมอายอะแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะว่าคนสงขลากับหาดใหญ่เป็นคนเลวทุกคนนะครับเอาเป็นว่าคนเลวตรงนั้นดีกว่าที่ทำให้คนใต้ทั้งภาคเสียชื่อเสียงนะเนี่ยอีชันคนใต้ไม่พร้อมอธิบายค่ะอายเทนผมว่าเหมือนกันครับผมเนี่ยธรรมชาติของภาคนี้นี่แหละคนใต้โอ้อันนี้พวกเหยียด <laughs> อันนี้เหยียดศาสนานะไม่เอานะอันนี้ไม่ดีนะเหยียดศาสนาไม่ดีไม่ดีไม่ดี คืออ่ะผมต้องอธิบายตรงนี้ก่อนผมเคยมีเพื่อนเป็นคนเหนือนะทุกคนผมเคยมีเพื่อนเป็นคนเหนือรู้ป่ะสิ่งแรกที่ผมตกใจเลยอ่ะคนเหนือก็ถามว่าภาคใต้ทั้งภาคอ่ะเป็นอิสลามหรือเปล่าผมบอกตรงนี้นะภาคใต้ทั้งภาคไม่ได้เป็นอิสลามหมดนะทุกคนคืออิสลามอ่ะถ้าเทียบภาคใต้อิสลามเป็นสัดส่วนที่น้อยน้อยกว่าคนพุทธในภาคใต้เลยด้วยซ้ำมั้งคือคนไทยพุทธในภาคใต้มันก็มีเยอะอะทุกคนมันไม่ได้มีแบบว่าทั้งภาคใต้มันจะเป็นอิสลามอะแต่ว่าก็นั่นแหละครับเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะผมแค่อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่คนใต้ทุกคนจะเป็นอิสลามนะทุกคนแต่ถึงมันจะเป็นอิสลามมันก็ไม่ควรที่จะเอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะมันเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่านะแล้วก็จะมีไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกแบบว่าผมจะเรียกว่าพวกวัยรุ่นสร้างตัวของภาคใต้ดีไหม ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพวกส้นตีนเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกภัยสังคมอ่ะเป็นพวกปัญหาสังคมอ่ะก็ รับผลกรรมที่ทำไว้แล้วกัน ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอก เนี่ยมีแบบคนใต้อธิบายที อันนี้นิสัยคนใต้หรือคนหาดใหญ่ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นนิสัยของบุคคลมากกว่า เพราะว่าแม่งมันก็เป็นการเหมารวมอ่ะ เนี่ยไม่ได้เลวทั้งเพแต่ที่ผมเจอทำไมมีแต่คนเฮียเฮียใส่ ผมเพิ่งไปแจกข้าวกับผู้กองมานี่ 4-5 วันมานี่ แต่คำขอบคุณยังไม่มีเลยก็ มันเป็นมันแค่คนตรงนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะแก้ต่างยังไงอ่ะผมก็รู้สึกว่าต้องขอโทษกับเพื่อนร่วมภาคที่ทำตัวส้นตีนแบบนั้นนะครับทุกคน ก็คอมเมนต์ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการด่าคนใต้ว่าแบบพวกใต้พวกโจรอะไรเงี้ยแบบพวกโจรใต้พวกที่ใส่สันดานเสียพวกชั่วพวกเลวแต่ว่า ผมก็อยากจะพูดจริงๆว่าอย่าเหมารวมเถอะครับเพราะว่าคนใต้คนอื่นเขานิสัยดีเยอะแยะอาจจะเป็นแค่แบบนิสัยไม่ดีแค่คนกลุ่มนั้นคนกลุ่มเดียว ไม่ใช่ว่าทั้งหาดใหญ่ทั้งสงขลาเขาจะแบบเป็นคนไม่ดีทั้งหมดซะหน่อยเข้าใจว่าก็นั่นแหละครับ ก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราชาวใต้รักศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับผมถ้าสมมุติว่ามีพวกคอมเมนต์ส้นตีนก็ด่าแม่งเลยนะครับผมไม่ต้องไปกลัว <laughs> ด่ามาด่ากลับนะครับไม่โกง ถ้าเป็นคอมเมนต์ติชมเป็น fact เป็นพูดความจริงเลยแล้วก็ยอมรับความจริงนะครับก็ต้องขอโทษนะแต่ถ้ามาด่าส้นตีนส้นตีนก็ต้องแรงมาต้องแรงกลับนะทุกคน ก็คลิปทั้งหมดนี้เป็นการจัดทำโดยคนใต้แท้ๆนะครับ ถึงจะไม่ใช่คนที่ประสบภัยในพื้นที่แต่ว่าผมก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้อยากให้ทุกคนเหมารวมภาคใต้นะครับผมเพราะว่าคนดีไม่ดีมันก็มีอยู่ทั่วไปแหละ มันก็มีอยู่ทุกที่ทุกภาคกันแหละ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน ถ้าชอบแนวนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันว่าผมจะได้ทำแนวนี้บ่อยๆนะ เพราะว่าบางทีผมทำแนวเกมก็คนดูก็อาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ใช่ทางของผมอะไรเงี้ยแต่ถ้าทำแนวนี้คนชอบผมก็อาจจะได้ทำต่อไปนะทุกคนส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ